พี่กาวอัปเดตสิบเอ็ดแล้ว โอ้ย มาแล้วเย้ โคตรดีใจเลยไม่ต้องไปกาวอัปเดตสิบเอ็ด มาดูก่อนมีอะไรบ้างเวิร์กช็อปไม่มาหรอก multiplayer ก็ต้องไม่มานะ แน่นอนไม่มา เอ๊ะหน้าเขียนใหม่ เย้ เดี๋ยวลองหน่อยดิเมื่อกี้มันเลื่อนไม่ได้ อันนี้ ก็เลื่อนไม่ได้เหมือนกัน กาก เอ้ยแล้วเดี๋ยวนี้ก็มาใหม่เดี๋ยวปืนใหม่ด้วย ได้ข่าวว่ามีปืนซองเข้ามาเอ้ยปืน ปืนเสียงอ้าด่านใหม่ว่ะโอ้มีด่านใหม่มาสองอัน เนี่ย เลือกด่านอะไรดีวะ อ่าด่านนี้แหละด่านขวาสุดเอ้ยซ้ายสุดเออขวาสุดแหละมันไม่มีหรอก แล้วปุ่มใหม่วะ เอ้ยปุ่มอะไร อ๋อปุ่มเดิมมีอะไรมีตรงนี้มีอะไรมาไม่มี โอเคไม่มี ข่าวว่ามีปืนเสียงเข้ามานะ เอ๊ะนี่ไง เออ เย้ไหนไหนเออ ปืนใหม่ปะดีดีดี เออ อย่างดีเลยเอ้ยถือได้ไหมเนี่ยลองให้ไปใส่กับไซตามะดูดิ แป๊บนึง ไซตามะอยู่ไหนวะเออนี่ไง ไหนลองหน่อย มีปุ่มเพิ่มมาใหม่ไหมโอเคไม่มี resize เล็กๆ เอ้ย ทำไมไม่มีปืนบอทอเข้ามาใหม่วะ ลองหน่อยดิ เอา อืม เอ้ย เออ โอเค ก็ อืม เอาปืน โอเคมีของมาใหม่เพิ่มไหม อันนี้ไม่มีช่องนี้ก็ไม่มีช่องนี้ก็ไม่มี มีเสื้อใหม่มาไหม เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย ที่ใส่ของเหรอ โอ้ ดี ให้ของมาใหม่แค่นี้ใช่ไหม ลองหาก่อนมีอะไรมาใหม่เปล่า ในนี้ไม่มีมโนดะปะ โอเคยังไม่มีอะไรเข้ามาเลย มีประมาณนี้ใช่ไหม โคตรชอบนี่เลยมันถือได้ไหม แป๊บนึง เอาไอ้ไอ้นี่ออกมาก่อน มันจะเป็นกระเป๋าเดินทางเมลอนอะไรเนี่ย ถือไม่ได้ว่ะ มันก็จะเป็นกระเป๋า น่าจะเป็นกระเป๋าอะ น้องเมลอนเข้าไปอยู่ดีๆ ไอ้นั่งดิ เออนั่งละ <laughs> เพื่ออะไรวะ เออ เอ้ยมาดิมานี่ เสร็จแล้วก็ไปดี มันแตกได้ยัง โอเคอะไรเนี่ยดัง อืม โอเคที่ใส่อะไรดี ใส่นี่แหละ อร่อยเลย เอ้ยมานี่ เออ ปิดอุ้ยไม่ได้อ่ะโอ้ย เข้าไปใส่เลย ก็มีปุ่มใหม่เข้ามาไหม เอ้ยได้ได้ได้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอยู่ เอ้ยมารีไซได้ใช่ไหมได้รถยักษ์ ไอ้เมลอนมันไปเข้าไปอยู่เลย โป่งรถยักษ์ เอ้ย อ่าใส่เข้าไป ฮึม ยานอวกาศ ใช่ยานอวกาศเออ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ แหลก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  เออเราสำรวจด่านหน่อย ว้าว เฮ้ยดีนะเนี่ยด่านเนี้ยเอ้ยมีน้ำด้วยน้ำอะไรวะ โอเคเราไปด่านอื่นดู ด่านหนึ่งที่อัปเดตเข้ามา อยู่ไหนวะ อ่านี่คือด่านไหนวะ โอเค ดีใจมากเลยอัปเดตสิบเอ็ดเนี่ย ในไปอ่านดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาเปล่า ไม่ทำไมพื้นด้านหลังมันดูสว่างขึ้นวะ มี อันนี้แล้วก็ภูเขา แค่เนี้ย ว้าว ของมาใหม่ก็เยอะนะเนี่ย นิวเคลียร์มันได้ปรับอะไรเปล่าวะ เอ้ย มันใหญ่ขึ้นปะ นั่งลองก่อน เมื่อกี้อะไรวะ โอเค เอานิวเคลียร์ดำ เอ้ย จับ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 ระเบิดเออระเบิด มันอยู่นิวเคลียร์ดำวะเมื่อกี้ อ๋อด่านใหม่ก็ดีนะเนี่ย บ๊ายบายครับท่านผู้ชมไปเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย